สวัสดีค่ะทุกคน คลิปวันนี้นะคะก็เป็นถูกและดีอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยพิงจะมารีวิว 5 palette จาก sivanna นะคะ เป็น palette eyeshadow ทั้งหมดเลยนะ ลองใช้ไปบ้างแล้วนะ คือจริงๆเนี่ยซื้อมาแบบนานแล้วนะ2-3 เดือนแล้วอะแต่คือเพิ่งมีโอกาสมานั่งทำรีวิวนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะคะว่ามีตัวไหนบ้างแล้วก็คุณภาพแต่ละตัวเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ตัวแรกนะคะเป็น Sivanna Color Story เป็น Classic Earth Tone Eyeshadow Palette เป็นกล่องเหล็กนะคะ เหล็กไหมเหล็กแหละ สแตนเลสอะไรประมาณนี้แต่เราจะไม่พูดถึงเรื่อง packaging ต่างๆนานาแล้วกันเนาะ เพราะว่าจริงๆเราก็รู้ๆกันอยู่เนาะ โอเคถึงจะมารีวิวข้างในมากกว่านะว่าเนื้อเขาเป็นยังไงบ้าง เปิดมาก็จะมีกระจก คือลอกพลาสติกออกก็จะใช้ได้นะคะ แล้วก็อันนี้คือสีด้านใน มีทั้งหมด 12 สีนะ เข้ามากับแปรงนะ เป็น มี2หัวนะ ด้านหนึ่งเป็นหัวเอาไว้ blend นะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งเป็น flat ที่เอาไว้แบบลงสีได้เดี๋ยวผิงจะ insert swatch เต็มๆให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะเขามีสี matte 2สีนะคะ เป็นที่1กับสีที่4นะ เป็นเนี้ยสีขาวครีมนะคะ กับสีออกน้ำตาลม่วง นี่ pigment แน่นมากนะคะ แล้วก็อีก10สีเนี่ยเป็น shimmer หมดเลยนะ คือจะบอกว่า palette เนี่ยเป็น palette ที่ pigment ดีมาก คือพิงรู้สึกว่ามันเป็น palette ที่ใช้ได้จริง คือใช้ได้จริงแบบจริงๆนะ เพราะว่า pigment เขาดีมาก ดูดิ pigment ดีมาก สีสวย แล้วก็ติดทน ถ้าถามว่าข้อเสียเนี่ย คือผิงเป็นคนชอบใช้สี matte เยอะ ค่อนข้างเยอะในการแบบทำให้ตาเราเนี่ยมันมี definition หรือว่ามันดูแบบมีมิติมากขึ้น แต่อันนี้เนี่ย ก็อย่างที่บอกว่าเขามีสี matte แค่2สี มันก็เลยอาจจะค่อนข้างน้อย แต่สำหรับคนที่ชอบใช้ shimmer หรืออะไรอย่างเงี้ย ตัวเนี้ยแบบดีมาก เดี๋ยวผิงจะลิงก์แฟนเพจของแบรนด์ไว้ให้นะคะ ก็ไปสอบถามเอาเองแล้วกันเนาะ คือคลิปนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะ แต่ว่าผิงรู้สึกว่ามันเป็นถูกและดีที่ทุกคนสามารถจับต้องได้ ต่อไปเป็น Sivanna Smokey เป็นอันเนี้ยอันเล็กๆนะคะ คือเขามีหลายอันนะ มีทั้ง brown neutral pink แล้วก็ smoky จำได้เท่านี้นะคะ แต่ว่ามีหลายอัน เป็น palette เล็กมี6สี แบบนี้ ไม่มีกระจกนะคะ ก็จริงๆเขามีแปรง แต่ว่าแปรงที่มันเป็นหัวแบบฟองน้ำอะ ทิ้งไปแล้วนะคะ ไม่ได้ใช้ อันนี้มีสี matte 4สีนะคะ ก็คือมี3สีนี้ สีขาว สีน้ำตาลอ่อน แล้วก็น้ำตาลเข้ม แล้วก็สีดำนะ ส่วนจริงอันนี้เนี่ยกับสีม่วงเนี่ยเป็นสี shimmer นะคะ palette นี้ก็เป็น palette ที่ค่อนข้างดีอะคือพิงว่าคุณภาพเนี่ยดีรองมาจากอันนี้เลย ใช้ง่ายเพราะว่าเขาจัดสีมาให้แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่แต่งตาไม่เก่งหรือว่าจัดสีไม่เก่งเนี่ย อยากได้ลุคไหนก็ซื้ออันนี้เลยอันเดียว เพราะว่าบางคนถ้าซื้อแบบ10กว่าสีมาอะไรเงี้ยอาจจะแบบงงว่าจะใช้สีไหนดีอะไรเงี้ยนะ pigment อาจจะไม่ได้แน่น ใครที่ไม่ได้แต่งตาเยอะ ไม่ได้ต้องการความหลากหลายมากของสีอะไรเงี้ย ก็ไปเลือกซื้อสักอัน2อันก็ถึงว่าก็แต่งได้แล้วนะทุกวัน ต่อไปเป็นตัว Sivanna Makeup Palette for Beauty เป็นแบบนี้ แล้วก็ที่พิเศษของ palette นี้นะทุกคน ก็คือ เลื่อนได้ค่ะ กระจกอยู่ข้างในเธอ กระจกอยู่ข้างใน อุ๊ยรกมาก มีกระจกข้างในนะคะ แล้วเขาก็จะมีแปรงแบบเนี้ยให้2อัน แต่ว่าพิงทำหายไปแล้วอันนึง แต่ว่าทุกคนค่ะ pigment มันห่วยมาก คือ pigment แบบแย่มาก ไม่ชอบเลยอะ่ะ คือ palette เนี้ยเป็น palette ที่ เสียดายตังค์มาก นี่คือ pigment ทุกคน ทำไมสีมันอ่อนขนาดนี้ อันนี้คือปาด2รอบนะ ขนาดใช้นิ้วอะทุกคน ใช้นิ้วในการ swatch สีมันยังไม่ออกเลย แล้วที่ดูว่าใช้แปรงมันจะออกไหม แต่ก็สำหรับใครที่ไม่ได้ชอบ pigment แน่นๆ หรือว่าชอบที่จะบิวขึ้นมาเอง ค่อยๆไล่สีอะไรเงี้ย ก็อาจจะไปลองเล่นดูได้ แต่แนะนำให้ลองไปหา swatch ดูก่อน ว่าต้องการแบบนี้จริงๆหรือเปล่า เพราะว่า pigment มันอ่อนมากจริงๆทุกคน โอเค moving on นะคะ ต่อไปเป็น Makeup Studio Deluxe Eyeshadow Palette เป็นตัวนี้ที่มีอยู่ช่วงหนึ่งพิงเห็นแบบ โด่งดังมากใน Facebook อะไรอย่างเงี้ยใน Twitter เห็นคนแชร์ค่อนข้างเยอะนะ ก็เลย ไปเอามาลองนะคะ ไม่มีกระจกนะคะ มี 12 สีนะ อันนี้ผิงเอามาเป็นโทนชมพูนะคะ เบอร์1เขามีหลายโทนนะ แปรงที่ให้มานะคะ ด้านหนึ่งเป็นฟองน้ำแบบนี้ แล้วก็อีกด้านหนึ่งเนี่ยเป็นแปรงแบนที่เอาไว้ลงสี palette เนี้ยสี matte ค่อนข้างเยอะนะผิงว่าค่อนข้างโอเค จะเห็นว่าสีค่อนข้างอ่อนนะ เพราะว่าคือเขาเป็นแบบ โทนเดียวหมดเลยจริงๆ ก็คือโทนชมพูนะ มันก็จะแบบมีทั้งชมพูอ่อนชมพูเข้ม แล้วก็มีส้มอันนี้นะคะ ที่จะ pigment แน่นหน่อย palette นี้เนี่ยถ้าถามนะผิงว่าไม่ได้ดีเท่าที่คิดอะคือ pigment เขาค่อนข้างโอเคนะแบบไม่ได้ถึงกับแย่ แต่เนื้อมันค่อนข้างเป็นฝุ่นนิดนึง ถ้าเกิดคนที่ผิวค่อนข้างแทนหน่อย อาจจะใช้ได้ไม่กี่สี เพราะว่าสีเขาค่อนข้างอ่อนเนี่ย ประมาณครึ่งเนี่ยอ่อนมาก ถ้าเกิดผิวเข้มจริงๆเนี่ยก็อาจจะสีอาจจะไม่โชว์เนาะ ต่อไปนะคะ ตัวสุดท้ายคือตอนที่เพิ่งออกมาเนี่ยเห็นแบบเห็นตลอดเลยอะเห็นทั้งใน Twitter เห็นทั้งใน Facebook คือแบบเฮ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยนะคะ เป็น Sivanna Soft and Sexy Precious Kit Eyeshadow Collection เป็นแบบนี้นะคะ ตอนแรกเห็นจะซื้อสีน้ำตาลทุกคน แต่คนขายมันส่งสีนี้ให้แล้วก็ไม่รับผิดชอบเลย คือแบบคืออะไรฉันไม่อยากได้สีชมพู ตัวนี้เนี่ยเขามี2สี packaging เหมือนกันเลยทั้ง2อันนะ ต่างกันแค่ตรงบาร์โค้ดนะคะ ว่าจะบอกว่าสีไหนเป็นสีไหน eyeshadow 14 สีแล้วก็ไฮไลท์2สีนะ เนี่ย อันนี้ไฮไลท์กับไฮไลท์ อย่างสีเนี้ยพิงชอบ เป็นสีที่ชอบที่สุดใน palette แล้วนะคะ ทุกคนไฮไลท์เขาค่อนข้าง blinding มาก ถ้าเทียบกันนะพิงว่าอันเนี้ยโอเคกว่าด้วย color selection หรือว่าคุณภาพสีมันหลากหลายกว่า มันไม่ใช่ว่าอ่อนไปทั้งหมดเลย หรือว่าเข้มไปทั้งหมดเลย คือสามารถเป็น palette พกพาได้ เพราะว่ามันมีไฮไลท์อะเราก็ไม่ต้องแบกไฮไลท์ไปอีกใช่ปะโอเคเดี๋ยวจัดอันดับให้นะว่า ตัวไหนที่พิงชอบมากสุดแต่ทุกคนก็คงรู้แล้วแหละ เป็นรุ่น Color Story นะตัวนี้ชอบที่สุดนะคะ มันทำได้ดีทั้งโทนสี pigment คุณภาพ ราคาอะไรเงี้ยหมดแล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะชอบนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูรีวิวอะไร หรือว่าอยากให้ผิงรีวิวอะไรเนี่ย ก็คอมเมนต์บอกด้านล่างได้นะ หรือว่าอยากดูวิดีโออะไรก็แล้วแต่บอกได้เลยด้านล่างนะคะ แล้วเดี๋ยวผิงจะพยายามหามาทำให้เนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ค่ะก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็แชร์วิดีโอนี้ให้ผิงด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย